สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับในวันนี้เราศึกษาพระวจนะของพระเจ้าที่จะหนุนจิตชูใจให้พี่น้องทุกท่าน ในวันนี้นะครับอยู่ในกันดารวิถีบทที่ 25 ซึ่งเกี่ยวกับคนอิสราเอลที่อยู่ที่ราบโมอับนะครับ เมื่ออิสราเอลพักอยู่ที่เมือง ชิตทีม ชนชาติอิสราเอลก็เริ่มที่จะเล่นชู้กับหญิงโมอับ พวก หญิงโมอับก็ชวนประชากรอิสราเอลเนี่ยให้ไปถวายเครื่องบูชาต่อพระ พวกของนาง ชนชาติอิสราเอลก็ได้กิน และกราบไหว้พระของพวกนาง ดังนั้นอิสราเอลก็เข้าถือพระบาอัลแห่งเปโอพระเจ้าทรงพระพิโรธต่อคนอิสราเอลอย่างมาก ปัญหาที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับโมเสสและโยชูวาไม่ใช่กองทัพศัตรูของเมืองเยริโค แต่เป็นการทดลองให้ประนีประนอมกับศาสนาและวัฒนธรรมของคนต่างชาติ อิสราเอล ได้ทำบาปคือเล่นชู้กับหญิงโมอับ ถ้าแค่คุยกับหญิงโมอับก็ไม่เท่าไหร่ คนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็คุยนะครับตามภาษาแต่ถ้าทำบาปทางเพศรวมไปถึงการกราบไหว้รูปเคารพยอมใจต่อนาง คือหญิงโมอับยอมทุกอย่างเพื่อที่จะได้สนุกทางอารมณ์และทางเพศนี่แหละคือสิ่งที่เขากำลังที่จะมีชู้และก็กำลังที่ นำวัฒนธรรมของหญิงชาวโมอับไปสู่คนอิสราเอลได้ง่าย พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสให้ฆ่าบอกว่าให้ฆ่าหัวหน้า ทั้งหมดของ ชนชาติอิสราเอล และให้ฆ่าคนที่เข้าไปถือพระบาอัลแห่งเปโอเสียคนที่กำลังถือนะครับพระบาอัลมาเป็นพระของเขาสำหรับคนอิสราเอลเนี่ยพระเจ้าบอกกับโมเสสว่าให้ฆ่าทิ้งเสีย พระบาอัลเป็นพระยอดนิยมในคานาอันซึ่งเป็นดินแดนที่อิสราเอลกำลังจะเข้าไป ที่ราบโมอับนะครับฝั่งแม่น้ำจอร์แดนที่คนอิสราเอลอยู่ที่นั่นเป็นแผ่นดินของโมอับก่อนที่จะเข้าไปที่ในแผ่นดินคานาอัน นะครับเราจะเห็นว่าพระบาอัลเนี่ยเป็นพระที่ยอดนิยมสำหรับในเวลานั้น พระบาอัลนะครับเป็นรูปวัวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกำลังและความอุดมสมบูรณ์ เชื่อว่าเป็นพระแห่งฝนและการเก็บเกี่ยว คนคานาอันหรือว่าคนต่างชาติเชื่อในเวลานั้นนะครับแบบนี้ ชายอิสราเอลคนหนึ่งนะครับชื่อสิบลีบุตรสาลู เผ่าซิเมโอน พาผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นชาวต่างชาติชื่อว่ามิเดียนนะครับชาวมีเดียนชื่อคอสบีบุตรของ ซูด ซึ่งเป็นผู้นำสกุลของคนมีเดียนเนี่ยเข้ามาในค่าย พูดง่ายๆคือเข้ามาในเต็นท์ ของผู้ชายของอิสราเอลพาผู้หญิงเข้ามาเพื่อที่จะมีเพศสัมพันธ์ ไม่สนใจและไม่เกรงกลัวพระเจ้านะครับชาวอิสราเอลคนที่ชื่อว่าสิบลี เขากำลังร้องไห้ ที่ประตูเต็นท์นัดพบ เราเจอว่ามีคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นลูกของเอเลอาซาชื่อว่า ฟีเนหัสนะครับบุตรของเอเลอาซา เป็นบุตรของปุโรหิตอาโรนนะครับถือทวน เข้าไปแทงทั้งคู่ จนทะลุชายและหน้าท้องของผู้หญิงก็เสียชีวิต ภัยพิบัติอิสราเอลที่เกิดขึ้นก็หยุดทันทีเลย เมื่อฆ่า ชายอิสราเอลที่กำลังเล่นชู้กับชาวมีเดียน คนที่ตายด้วยภัยพิบัติเนี่ยมากถึง 20,000 นะครับ 4,000 คน พระเจ้าก็บอกกับโมเสส บอกว่าเมื่อไปถึงดินแดนที่นั่นให้ฆ่าคนมีเดียน นะครับแล้วก็คนโมอับที่กวนใจอิสราเอล พี่น้องที่รักครับเราเห็นว่าการเชื่อฟังเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เมื่อไม่เชื่อฟังบทบัญญัติของพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าอย่ามีพระอื่นใดนอกเหนือจากเรา พระเจ้าบอกกับคนอิสราเอลย้ำเตือนหลายครั้งว่าอย่าเล่นชู้กับ คนต่างชาติ นะครับอย่ามีใจให้กับคนต่างชาติหญิงที่เป็นคนต่างชาติเมื่อใดก็ตามที่มีใจให้กับเขาเท่ากับว่ายอมรับเขาและก็มีส่วนที่จะดำเนินชีวิตหรือว่ามีให้ความสำคัญกับพระของคนต่างชาติ พระเจ้าจึงกำชับอย่างนี้นะครับ ถ้า ไม่เชื่อฟังบทบัญญัติของพระเจ้าและไม่ยำเกรงพระเจ้าภัยพิบัตินั้นก็จะเกิดขึ้นกับคนอิสราเอล ถ้าเชื่อฟังทำตามบทบัญญัติจะพบกับพระพรอย่างมากมายที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้กับชนชาติอิสราเอลเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 ข้อที่ 12 ถึง 13 พระพรของการเชื่อฟัง นะครับถ้าเราเชื่อฟังบทบัญญัติของพระเจ้าพระเจ้าจะทรงอวยพรงานที่เราทำอยู่พระเจ้าจะทรงทำให้เราเนี่ยเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางพระเจ้าทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสูงขึ้นทางเดียวไม่ใช่ให้ต่ำลงนี่คือพระพรที่พระเจ้ามีต่อผู้ที่เชื่อบทบัญญัติของพระเจ้านะครับว่า เมื่อเราเชื่อฟังงานทุกอย่างที่เราทำนั้นพระเจ้าจะทรงนำและให้สำเร็จได้ ถ้าผลของการไม่เชื่อฟังมีไหมครับมี เฉลยธรรมบัญญัติบทที่28ข้อที่15ถึง24พี่น้องลองไปอ่านดูนะครับว่าคำสาปแช่งมาเหนือท่านนะครับมีการเจ็บไข้ได้ป่วยการเพาะปลูกนั้นไม่เจริญงอกงามเพราะว่าพระเจ้านั้นไม่อวยพรเพราะเราไม่เชื่อฟังบทบัญญัติไม่เชื่อฟังพระเจ้านะครับก็หนุนจิตชูใจให้พี่น้องที่จะมีหัวใจแห่งการเชื่อฟังพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้ามากขึ้นในทุกๆวันขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
ถ้าเราเดินตามพระเจ้า พระเยซูทรงนำเรา และประทานรัศมีให้อิ่มหนำ เมื่อเราทำตามพระทัย พระองค์สถิตในใจ ของทุกคนที่ยอมเชื่อและฟังคำ เชื่อและฟังคำ ไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและฟังคำ ไม่มีทุกข์เกิดขึ้นได้ ไม่มีมืดในจิตใจ เพราะอำนาจของพระคริสต์ขับไล่ไป ไม่ต้องกลัวหรือสงสัย ไม่มีโศกเศร้าร้องไห้ มาแผ่วพานเมื่อเราเชื่อและฟังคำ เชื่อและฟังคำ ไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและฟังคำ ถ้าเรามีความลำบาก หรือถ้ามีความทุกข์ยาก พระเยซูทรงช่วยให้พ้นมารร้าย หากมีความทุกข์เหลือหลาย ไม่ต้องยากซ้ำช้ำใจ เราช่วยผู้ที่เชื่อและฟังคำ เชื่อและฟังคำ ไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและฟังคำ ความสัมพันธ์อันชื่นใจ จะนำไกลพระบาทไทย เราจะเดินอยู่เคียงข้างพระผู้ไทย ให้ไปไหนเต็มใจไป ยินดีทำตามพระทัย ไม่ต้องกลัวแต่จงเชื่อและฟังคำ เชื่อและฟังคำ ไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและฟังคำ